ครับวันนี้ผมก็มา ย้อมผมนะครับพอดีน้องคนสวยที่รู้จักนะครับกำลังฝึกการทำผมอยู่เราก็เลยมาเป็นหัวหุ่นให้ทดลองทำนะครับ จะเป็นคันเลนกันแล้ว เขาเลยจะมาย้อมผมนะครับ เอ้
ไหน
ย <laughs> นี่จะเปิดร้านกะ
ไม่เปิดค่ะ ตั้งใจจะมาเรียนเพื่อที่จะไปตัดให้เด็กๆบนดอยนี่แหละค่ะ
อ๋อ ส่วนเราเนี่ยเอาหัวมาทำเป็นหุ่นให้เขานะครับที่จริงไม่ได้ใจบุญนะครับแต่ได้ฟรีครับ
ของหนูมีสีที่หนูเลือก
ของหนูเอาสีไหน
เป็นสีม่วงกับชมพู
ม่วงกับชมพู
หนูทำไฮไลท์ใช่ไหมลูกวันนี้
เอาจริงอ่ะ
สี
ชั้นหนึ่งประมาณเซนหนึ่งอ่ะเนี่ย
มันมีชั้นด้วยเหรอ
แล้วครับ
มันบางขนาดเนี้ยยังมันต้องแยกชั้นด้วยใช่ไหม
ชั้นแยกชั้นเนี่ยหนึ่งชั้น
ดูผมสุขภาพดีนะผม
นี่กัดสีผมนะครับเดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปนะครับผม กัดสีผมนะครับกำลังจะดูว่ามันจะขาวไหม โอ้โหเป็นฝรั่งเลย
เอาทรงนี้ไหมเอาสีนี้ไหมพี่
สีนี้ดูแน่เราจะดำไปเลยนะ <laughs> เหมือนลุง
เนี่ย
โทนี่ลุงโทนี่
สีนะโยให้ เหมือนหนังอะไรอะดราก้อนบอล